สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ไปตลาดนะคะ ซื้อวาล์วลูกบอลนะคะ เพื่อจะเอามาต่อ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช้ดีมากเลยนะคะ ตัวหนึ่งแค่18 บาทนะคะ ถ้าเป็นร้าน อันนี้ก็ซื้อจากร้านเหมือนกันนะคะ แต่เป็นร้านที่ใหญ่นะคะ เขาเพิ่งมาเปิดใหม่นะคะ อันนี้ตัวละ18 บาท เมื่อก่อนนี้ซื้อมาตัวละ35 บาทนะคะ เดี๋ยวนี้ถูกมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นต่อตรงนะคะ ก็คือทำอะไรแบบง่ายๆ อันนี้ตัวละ5 บาทนะคะ อันนี้เป็นข้อต่อ4ทางนะคะ4หุ่นตัวละ10 บาทนะคะ ถ้าเป็นร้านธรรมดาทั่วไปตัวละ25 บาท อันนี้ไปได้มาตัวละ10 บาท ก็เลยซื้อนะคะ ก็ซื้อมาเยอะนะคะ เพื่อเราจะได้ทำงานได้ ไม่ต้องวิ่งออกตลาดบ่อยใน เมื่อเราจะคิดจะต่อจะแต่งจะทำต่อเติมตรงไหนนะคะ เราก็ทำได้เลยนะคะ นี่ อุ้ย สี่หุ่น สี่หุ่นกับ ไม่มาตรฐานเลยเหรอ อุ้ยทำไมใส่ไม่ได้ อาจจะเกิดที่ว่าท่อนะคะ ท่อคือ ท่อซื้อมาแต่ละครั้ง ท่อเหมือนไม่ได้มาตรฐานนะคะ ท่อสี่หุ่น แน่นดี ถ้าไม่รวมก็แน่นดีนะคะ ส่วนอันนี้เป็นท่อเก่า ท่อเก่าตั้งแต่ครั้งแรกที่บ้านไร่วังพยอมมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ อันนี้ท่อดูเหมือนจะเล็กกว่ากันเลยนะคะ แล้วก็บางกว่ากันด้วยนะคะ อันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมต่อจะไม่ใช้กาวนะคะ เพราะว่าเราต่อไม่ได้มาตรฐานคือต่อใช้น้ำที่เราปั๊มจากบ่อบาดาลนะคะ ขึ้นมาก็คือเพื่อจะรดต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ เหี่ยวหมดเลยนะคะนี่ค่ะ คือไม่ได้รดน้ำคือไม่ได้เดินรดด้วยสายยางนะคะ ช่วงนี้ไม่มีเวลารดนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวไปซื้อข้อต่อมาเพราะท่อก็มีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต่อแบบง่ายๆ ไม่ต้องทากาว ถ้าเราเลิกหรือเราเบื่อที่จะเอาต้นไม้ไว้ตรงนี้ เราก็รื้อออกนะคะ จะได้ไม่ต้องตัดให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปต่อข้างในกันต่อนะคะ